0ถึง100โหมดแรกเป็นโหมด Too High นะครับ 3 2 1 3 2 1 ตอนนี้มาถึงโหมด 4 High กันบ้างนะครับ กดปุ่มฟึบ 3 2 1 3 2 1
30, 60.